จะ recharge มันอย่างนั้นแหละ อืม เยับไงท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้แล้วก็อย่า C.Viper คลิปที่แล้วเราได้ทำที่พูดเกี่ยวกับไอ้สองวันที่เล่น C.Viper มานะถ้าเกิดใครยังไม่ดูไปดูได้ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น C.Viper กันนั่นเองนะฮะดูนะครับผมปั่นจนแม่ง แพลตินัมสี่แล้ว คือคือมันต้องเคยชินกับ input ของมันจริงๆว่ะถ้าเกิดมันไม่เคยชินแม่งเล่นยากอยู่เหมือนกันนะ คือผมต้องกดเยอะอยู่เหมือนกันนะไอ้เหี้ยกว่าจะเคยชินแต่เนี้ยผมยังไม่เคยชินแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดู ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าณตอนนี้นะกูคิดว่ากูน่าจะยังไม่รอด
Street Fighter six.
โอ้ยเนี่ยเห็นไหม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 ไอ้เหี้ยกูกระโดดสองรอบแล้วเนี่ย Yep thank you very much Thank you very much <laughs> ระเบิดมึงช่วยกูไว้เยอะเลย <laughs> And you dead. Goodbye. <laughs> โอ้ยโดน ดี พี จนได้เลยครับพี่น้อง อ๋อ เอายังไง ยังไงโอ้ อ่าฮะ เฮ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจหมด โอ้โห <laughs> ไข่แม่งตื่นมาอดอติเลยวะ the fuck เอ้าพลาดอีกแล้ว เออ กระโดด เออ The fuck am I doing? Oh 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 ยังไม่ตายหรอกแต่ว่า กูสามารถเคาน์เตอร์มันได้ด้วยวิธีเดียว นั่นคืออะไรรู้ป่ะนั่นคือ ดี ไอ อ่ะกระโดดกระโดดมา กูรู้ว่ามึงอยากกระโดดมาอ่าเรียบร้อยแล้วบ๊ายบาย
Downfield and McLaurin.
The fuck is that? โอเคกู <laughs> อย่างนี้เขาเรียกว่ากูกูพลาดแบบยังไงวะ <laughs> สวัสดี What the fuck? โอเค กู กูไม่รู้กูทำที่อะไรบ้างนะ แต่กูได้ perfect เฉย คือ combo ที่ได้จากการฝึก combo ทรามา <laughs> มันก็ work อยู่นะ พอใช้เป็น combo ที่แบบว่าแบบ คิดไม่ออกใช้ combo อะไรดี แบบ combo อื่นมันดูยากก็ใช้ combo นั้นไป เป็นไงล่ะมึง กูเสี่ยงเมื่อกี้ถ้าเกิดมันบล็อกกูตาย มันลบสิบถ้าเกิดกูโดนบล็อกเมื่อกี้ โอ้ตาย โอ้ยเฮียกู <laughs> กูไปใช้ ดี ไอ แล้วกูไปแพ้ตรงที่มันกระโดดพอดี ไอสัตว์เอ้ย timing อะไรจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้น เดี๋ยว มันไม่ทำอะไรเลย <laughs> กูคิดว่ามันจะแบบ ดี ไอ เอ้ย อ่า shit นี่ไง What the fuck am I using? Oh my god กูไปกดซุปเปอร์ทำ โอ้โห ดีมาก อืม อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ โอเค เฮ้อ อืม อ๋อโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมดีมากไอสัตว์เอ้ยกูแม่ง ไปเผลอรีบกดใช้กูน่าจะ cancel ทางที่กูรู้ว่ามันน่าจะวิ่งเข้ามาหลังจากที่กูกดไซส์ไซส์โมวะอืม งั้นขอเล่นจับบ้านด้วยแล้วกัน จะรีชาร์จมันอย่างนั้นแหละ อืม อะไรอ่ะมึงจะ มึงใจนี่เหรอ มึงจะ lag switch กูเหรอไอ้เหี้ย แม่งจะ lag switch โอเคกูขอ คืนคำพูดดีๆที่กูพูดกับมึงไปเลยนะเว้ย โอ้ nice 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 ปึ๊บ มากูจะผลักเข้าวอ อ่ะกูจะกด seismic ทำไม ว้าว holy shit โอเค well play well play เลย What กระโดดไหมกระโดดไหมมึงกูมันมันมันรู้ว่ากูชอบกระโดดนะ อ่ะกูจะให้มันคิดอีกรอบนึงว่ากูจะกระโดดไหม อ่ามันไม่คิด What the fuck อ้าก็โดนเลเวลสองอีกแล้ว กูเพิ่งรู้ว่าเลเวลสองมันเป็นอ่า invincible Would you believe that? Oh my god เอ๊ะ กูเจอมาชิละนูอีไอสัตว์ โอ้ยกูน่าจะ cancel ตาย มันรอตรงนั้นอยู่แล้วอะอืม พลาสโมมันก็ช้าอยู่พอสมควร Let's go มันว่า <laughs> faking I'm faking this shit นะ ยาวยาวยาวยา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 โอเคพอ เออ เยี่ยมเด็ด <laughs> อืม Let's go <laughs> โอเค ก็พอแค่นี้กันก่อนสำหรับ C.Viper ใน Street Fighter 6 นะฮะ โอเค ตัวนี้ก็ อย่างที่เห็นค่อนข้างยาก คอมโบพลาดในคลิปเนี่ยก็เห็นอยู่ใช่ป่ะว่าพลาดกันหลายรอบมากๆเลย แต่ก็นะ ยังต้องฝึกให้เยอะกว่านี้อีกนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เอ้ย ผมจะไปให้ถึงหนึ่งหมื่นซับช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ไว้เจอกันใหม่ Peace out.